สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาเภามาแล้ว มาพร้อมกับความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ FC ของอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฉุกละหุกซะเหลือเกิน <laughs> ยังไง เก็บของครับพี่น้องครับ เดินทางไปอำเภอศรีบุญเรือง
ตัดอ้อยอีกแล้ว
ไปตัดอ้อยครับพี่น้องครับ โอ้ย นี่ครับ คันเว้าเรื่องตัดอ้อยพี่น้องครับ โอ้ย ผมเมื่อยถ่า <laughs> แต่ก็ต้องไป ซอย
ไป ต้องไป
น้า ซอยน้อง ซอยนุ่ง ซอยอีพ่ออีแม่ ผู้อยู่ตัดอ้อยถ่ายทั้งพุ่นนะครับ คิดฮอดบ้านแพงก็สิกลับมาบ้านแพงนะครับ ไปก็บ่โดนดอก แต่ว่าเว้านี่คือช่วงเป็นตายาก เป็นตายากดอก ผมก็ได้ คิดฮอดมื้อใดก็สิมามื้อนั้นล่ะนะครับ คิดฮอดพ่อใหญ่โต้งแม่ใหญ่ปีมื้อใดก็สิมามื้อนั้นนะครับ ตอนนี้แม่ลำเภากำลังเก็บเตรียมของอยู่นะครับพี่น้อง สิ่งของที่จำเป็นนะครับ จำเป็นเบิดล่ะอยู่นี่
จำเป็น
แม่น ซุมอยู่นี่ก็จำเป็นคือกัน หอยทางสะซึ่งคือแต่ว่าบ่ได้เอาไป <laughs> เอาเมี้ยนของไว้ซะก่อนนะครับ เมี้ยนของไว้นะ แม่ลำเภาเป็นผู้เมี้ยนของนะครับ
ทั้งสิเอาไป โอ้ ทั้งสิเอา
แม่น อันนั้นก็สิ อันนี้ก็คือ อันนั้นก็คือ
อันนี้ก็คือ อันนั้นก็คือ จักข่อยสิเอาอันใด
นะครับ นะครับ เบิ่งของนะครับพี่น้อง <laughs>
เป็นเรื่องใหญ่คือหยังได้สิไป
นะครับ เออ สิไปไสมาไสเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เพียบเลยนะครับ อันนี้อุปกรณ์การเครื่องนอนนะครับ อันนี้เบ็ด เบ็ดนะครับ แล้วก็นี่ สอบแห สาด มีดพร้า หลาเหล็ก รองเท้าบูท ชุดอุปกรณ์การเดินดงเดินป่านะครับ พี่น้องนะครับ เพื่อที่สิได้ไปทำมาหากินอยู่ทางพุ่นนะครับ พี่น้องเฮาติดตามทางพุ่นเด้อนะครับ ความฮักความแพงพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณนะครับ ติดตามทางพุ่นนะครับ ทางศรีบุญเรืองแน่นะครับ ได้พาพี่น้องเฮาไปเที่ยวป่า เที่ยวเขา ทำกิจกรรมอยู่ทางพุ่นนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก่อนสิไป ได้พาพี่น้องเฮาไปยามเบ็ดซะก่อนนะครับ แล้วก็ว่าใส่เบ็ดไว้ เดี๋ยวเอามาเปิดเผยกันว่า
ถุงมือถุงนั้นคู่นั้นกิ่งนั้นอยู่ไส
อยู่พุ่น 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 หาถุงมือน่ะพี่น้องนะครับ <laughs> หาถุงมือน่ะ อุปกรณ์การตัดอ้อยนะครับ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวก่อนจะกลับจะพาพี่น้องเฮาไปยามเบ็ดซะก่อนนะครับ พี่น้อง ไปยามเบ็ดซะก่อน
เบ็ดอยู่ไส
เบ็ดอยู่ไสก็บ่บอก บ่บอกพี่น้องเฮานะครับ
บอกนะบาง
บ่บอกดอก หมานบ่หมาน แต่ว่าใส่แม่ลำเภาเป็นผู้ไปยาม โอ้ ไปเอา เก็บเอาปลาก่อน เอาถุงนี่เอาไปใส่ปลาพอดีเลย
เอาใส่อันลังโฟมเลย
โอ้ ใส่ลังโฟมเลยบ่
แม่น มันจังค่อยอันนั้น มันจังค่อยสิปิดฝาได้
ปลาแห้งไหม
โอ้ เจ็บปลาแห้งว่ามัน
เฮ้ย เราเข้าใจคนละอย่าง
หาถุงยางก่อน
เอาถุงยางไปใส่เก็บเอาปลาแห้งซะก่อน เดี๋ยวให้แม่ลำเภาไปยามปลา เราสิหมานบ่คือจานตายบ่นะครับพี่น้องนะครับ แม่ลำเภามื้อคืนนี่เราเป็นผู้ใส่เบ็ดเองเลยมื้อคืนนี่ ลงไม้ลงมือเองเลย ไปเบิ่งว่าแม่ลำเภาใส่เบ็ดสิหมานคือจังจานตายบ่นะครับพี่น้อง เราสิได้ปลาหยัง หรือเราสิได้แต่ปลาแห้งติ โอ้ อ่ะ ไปเก็บเอาปลาแห้งซะก่อนไป
ปลาแห้งก่อน
เอามากิน ไปแต่ปิ้งกินยามไปตัดอ้อย เบ้ย เว้าคือปานเจ้าของสิไปตัดอ้อยคัก เอากระดอกกระเดือ เอาโทรศัพท์คือเป็นเบอร์เบอร์ โอ้ โทษเด้อพี่น้องเฮานะครับ อาจจะเป็นเบอร์เบอร์ในจังหน่อยนะครับ ว่าสิบ่ทันได้กลับง่ายดอก เพราะว่าสิได้เอารถไปซ่อมซะก่อน ว่ารถฮู้ปัญหาแล้ว 80% คือฮู้ปัญหาแล้วนะครับ สิได้
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
ซ่อมแล้วซ่อมอีก
เบิดเป็นหมื่นแล้ว
โอ้ ปลาคอแห้ง
ซุมตายเมื่อวานล่ะ
เออ ซุมมันตายหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่นะครับ
ยายว่าตากไปกิน
ตากไปไว้กินว่าซั่นนะครับ ยามมื้อเช้าก็พอได้ปิ้ง ปลาคอหลอดหนังครับพี่น้อง ตายเมื่อวานนี่หกตัว หกตัวครับพี่น้องนะครับ
โอ้ ตาย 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 โอ้ เฝ้าแล้วก็ได้ มือแข็งกระด้าง
แม่นบ่
มือแข็งกระด้าง กระด้าง
มือแข็งกระด้าง เดี๋ยวให้แม่ลำเภาเป็นผู้อันไปยาม เพราะว่าเมื่อคืนเราเป็นผู้ใส่ ผมสิบ่ยาม โอ้
ลักใส่เบ็ดอยู่สาเจ้าของ
ถืกบ่บาดนี่ ถืกปลาหยัง
ปลาลุก
ปลาลุก ห่วย ปลาแนวอื่นถืกบ่ ปลาแนวอื่นก็ถืกคือกัน
ปากก็ปาก แม่ก็ไม่ใช่จะได้ยินลักอยู่ปลาอยู่สาเจ้าของ
ไม่ใช่พ่อลักปลา ลักใส่เบ็ดอยู่สาเจ้าของ โอ้ <laughs> โอ้ย ว่ามันเฮ็ดหยังมาได้กินเขาวแล้ว มาใส่ค่ำๆ กุกกุกกักกักอยู่พี่น้องนี่ครับ โอ้ บรรยากาศเช้านี้ก็หนาวอีกเช่นเคยนะครับพี่น้อง นะครับ เบ็ดฝาลังก็เตรียมพร้อม หาเทื่อได้ไปซิดเบ็ดนะครับ เตรียมไปเบิดตัวอย่าง แต่ว่าตอนนี้ก็เท่าแม่ลำเภาตอนนี้ เว้าซื่อๆ ตอนแม่บ่อยากจากไปเลยเด้ เนาะ เพราะตอนนี้บรรยากาศดีขนาด เบิ่งเบิ่งพี่น้องครับ
สิเป็นอันทองขาวกับนางทองเก่า
โอ้ย พี่คราวกับทองกวาว
แล่น เออ อ้อมเฟียง
มีนะครับพี่น้อง ค่อยเดินยังก่อนนี่
ล้อมเฟียง
ล้อมเฟียง
ปั่นเฟียงไว้
ปั่นเฟียง โอ้ย ว่าสิว่าปั่นเฟียงหลงซื่อ โอ้ย
ปั่นเฟียงไว้ถ้าให้งัว
เอาไว้ให้งัวกิน
งัว
มีอยู่ นี่อีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่อีกรอบหนึ่ง รอบนี้อยู่หัวกระท่อมพอดีเลยพี่น้อง พี่น้องเฮาว่าผู้ใดมากันมาเที่ยวกระท่อมแม่ลำเภากับจารย์ต่ายงวดนี่สิเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับพี่น้อง ยิ่งช่วงอากาศหนาวๆ สิแฮ่งดี ดีมากๆ เลยนะครับ
เฮ็ดดีดีผู้เฒ่าเฮ็ด
แม่น ผู้เฒ่าเฮ็ดหมู่บ้านนี่นะครับ เป็นไงล่ะเฮ็ดว่าให้งัวอีใหม่กับงัวอีหูแล้ว <laughs> ขึ้นไปหยังแล้วมันสิตก ลงมาคือสิว่าเจ้าของเนาะ
นางทองเก่าเนาะ
เออ ทองเก่า
โอ้ย ผู้เฒ่าหยอกกันเพิ่นว่าเนาะ เฮ็ดไป เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง ความสุขที่เฮาหาได้
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้หมอกกำลังลงเลยนะครับพี่น้อง ฮะ โอ้ ไปเบิ่งแม่ยายพ่อเราสิยามเบ็ดพี่น้อง พาพี่น้องไปยามเบ็ดนะครับ แม่ยายพ่อเราเป็นผู้ใส่เองนะ ว่าเดี๋ยวข่อยใส่เองมาแล้วนะ ลองเบิ่งดู คือบ่
เนี่ยกิริตที่พญาตายใส่บ่เบิด
กิริตอัน 50 บาทน่ะใส่อยู่ 4 มื้อแล้ว ไม่หยังอะ
ก็แขนเสียให้แน่เลย
โอ้ย ตกสาซะเนาะ ย่านอยู่เด้อพี่น้อง แล้วก็เสือ
ว่าเป็นหยังเด้ อันมือข้างนี้บายปลา
โอ้ บายปลาแห้ง
ไป พอแล้ว
อ่ะ ไป เบิ่งดูแม่ใหญ่เภาสิหมานคือพ่อใหญ่ตายบ่พี่น้อง
หลังนี้คือว่าทันได้ติดเอาไว้หั่น
ไม่เอามา คือไปกู้ กู้
ใจเย็นๆ เอาไว้หั่น
ฮะ
ไว้หั่น สิมาเอาสุดท้าย
โอ้ยเนาะ
ถ้าเทียตอนไปยามเนี่ยมันถึงนี่
โอ้ย มันก็สิไวโพด พ่อแม่ข่อยเอ้ย ลงไปกู้ ลงไปกู้มาเลย ลงไปกู้มาเลย สวย
คือมิดแท้
ฮะ
คือมิดจริงๆ
โอ้ย ให้มันฮ้องอยู่คือกา มันก็บ่ฮ้องแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้อง ป้า น้ำสา หมอกก็ลง เพราะหมอกอากาศเย็นครับพี่น้องครับ ยามมื้อเช้า
เอ้า
เอ้า เอ้า มายัง
เอ้า คือมิดแท้ปะนะ
เออ
คือมิดแท้ปะนะ
อย่าปาก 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 พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่สิได้ยิน
อย่าปาก
โต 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 แม่ เอาไว้หั่นซะก่อน ไปเบิ่ง ไปกู้ กู้ขึ้นมาเลย อุปาโท แม่ใหญ่เภาใส่เบ็ดหมานอยู่ตอน <laughs> อย่าปากสั่นพี่น้อง พี่น้องอย่าปากเด้อ อย่าคอมเมนต์บอกยายปีเด้อ
อย่าบอกยายเด้อ
อย่าบอกยายเด้อ
อีตาแพมาหยัง สิลักใส่เบ็ด
อีกาแฟมา อีกำแพมันมา อีกำแพมันมา <laughs> ได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง
อันนี้บ่ร้อน อันนี้บ่ร้อน
โอ้ อันนั้นบ่ร้อน เอาขึ้นมา บ่ร้อนก็เอาขึ้นมา
นี่แหละ
เอาเบ็ดกวามา กวามา กวามา กวาเป็นบ่ล่ะ
เป็นตัว
กวาซ้ายหรือกวาขวา
แต่ใส่ยังเป็นเนาะ
เออ เด้อ เอาออกก็เอาเข้าบ่คือกันได้ มา บ่ต้องล้างดอก
ล้างตัว เพิ่นสิว่าเจ้าของขี้ร้าย
เห็นไหม เอาวางไว้หนทางนั้น
มันสิลืม
บ่ลืมดอก เอาวางไว้นี่ กลับมาค่อยเอา ใส่จักหลัง
เอ้า หกเจ็ดหลังนี่ติ
ห่วย คือใส่หน่อยแท้
แต่ซ้ำนี่ก็ย่านว่าอยู่ อ้อมสา อ้อมสา เนี่ย หลังนี่ก็บ่ติดอีกละ
ลงไปเอามา ตกสาเด้อ
น่ะ ยามลงไปใส่ก็จะลงได้บัดนี้
เฮ้ย ว่าเขาลงมาได้ บ่ต้องไปเอา
ไว้ใส่เจ้ามาเอาเด้อ
เออ โอ้ย
ตอนนั้นข่อยลงข่อยบ่ได้ใส่ชุดนี้เนาะ
เออ ไป ไป มาตอนนั้น มาตอนลงใส่ ลงใส่ได้
ข่อยถอดถุงเท้าถุงหยังออกเนาะ
นอนหลับ พ่อใหญ่ตายนอนหลับ ลอยมาใส่เบ็ดพะนะ บุ๋ย ป๊าด พี่น้องเอ้ย น้ำหมอก สุดยอดแห่งความเย็นเลยตอนนี้นะครับ สุดยอดแห่งความเย็น เอาบนปลาติดเบ็ดเจ้าติอ้วน แม่นดีเด้อ <laughs> เดี๋ยว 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 ให้พี่น้องเบิ่งสัก เออ ปลา ปลาอีหยัง ปลาอีหยัง มุบ มุบเลยพี่น้อง นี่อ่ะ นี่อ่ะ ปลาหยัง
ยิ่งตกนะ
ปลา เออ ตกสาบาดได้เนาะพี่น้องเอ้ย ปลาหยัง
ปลาลุก
ปลาลุก เอาขึ้นมา มันสิหลุด ป๊าดโธ่ แม่ใหญ่เภาหมานปลาดุก <laughs> นี่แค่ตัวอย่างพะนะวะ ยังมีว่าแค่ตัวอย่าง เอาไว้ก่อน เอาวางไว้
วางก่อน บ่กล้าปลด
ปลดเอาเองเด้อ บ่ปลดให้เด้อ
ตัวนี้บ่ถืกตัวนี้ ตัวนี้ยังเดียวกินดีดอยู่
บ่ถืกเอาขึ้นมา <laughs> บ่ถืกเอามา นี่แน่ ปลด ปลดดีๆ ปลดดีๆ มันสิเกาะ มันสิเกาะเจ้าของ กิเลสดอก บ่แม่นแนวอื่น ยังอยู่จักหลัง สองหลัง สองสามหลัง พุ้นเด้หลังหนึ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น โอ้ สามหลัง หนึ่งสาม บ่ถืก ถืก บ่ถืก ถอดมาเร็วๆ มือปลดออก โอ้ย ตกสายท่าเนี่ย มันมื้อคืน มื้อคืนนี่ เล่าจักรอบมื้อคืนนี่
สอง
สองรอบ
เอาสองรอบ
เดี๋ยวแม่ใหญ่เภาลาวเล่าสองรอบ ลาวสิได้จักตัวพี่น้อง ไปเบิ่งกันนะครับ ลาวขังไว้แล้ว ลาวว่าลาวขังไว้ เดี๋ยวผมนอนหลับ กินข้าวมาแล้ว ผมเลยมานอนหลับ ผมหนาว
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะครับ เอาเกาะ เบิ่งดูหลังสุดท้ายถืกบ่
จักเป็นเกี้ยว
ๆ เป็นเกี้ยวๆ แต่ปากแห้ง
แห้ง มันสิได้ยิน
<laughs> สิได้ยินซั่นเด้เนาะ <laughs> ถอดขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งเด้อ <laughs> ลอยใส่เบ็ดก็เป็นพะนะ
เอ้า
เว้ย
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้ว
เอาไปแล้ว โอ้ เอาขึ้นมา ตกสาเนี่ยก็ไคเนาะ พี่น้องคือสิสมน้ำหน้า คันตกสา <laughs> หนาวสั่นงอกๆ เลย <laughs> นี่ครับ
ไปแล้ว
ไปแล้วว่าซั่น เอา เดี๋ยวพาพี่น้องให้เบิ่งแม่ใหญ่เภาลาว อันแม่ใหญ่เภาลาวใส่ไว้มื้อคืนนี่ ลาวว่าลาวได้อยู่ มาเบิ่งกันว่าลาวสิได้จักโตพี่น้องนะครับ เบิดมื้อเบิดคืนลาวมาลอยใส่เบ็ดเจ็ดแปดหลังว่าซั่น เบ็ดเจ็ดแปดหลัง แม่ใหญ่เภาสิได้จักโตพี่น้อง ไปเบิ่งกัน ไปขึ้นมาพาพี่น้องไปเบิ่งดู เป็นหยังคือแอบลักปลาก็เดินนี่ ไปเบิ่ง
แต่เราจะเว้าแฮง
<laughs> เดิน เดิน เอ้า มาฮอดแล้ว ว่าเช้าที่สองตัวที่ยามมึงหั่น
แต่วันหนึ่งได้สามตัว
สอง
โอ้ สองตัว
สองตัวนี่
เดี๋ยวเห็นตัวนี้ เดี๋ยวมาเห็นตัวนี้
ตัวนี้ก็แม่นติ
เดี๋ยวนี้ดิ
โอ้ ปลานิลก็กินติ
แม่น ปลานิลกินแต่มื้อคืน
เด้อ อยู่ในกะละมังน่ะ แม่นหยังอยู่ในหั่น
ปลา
ปลา
แล้วปลา เรียกว่าลักปลา
ป๊าด พี่น้อง จักตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก
หกตัว ลอยใส่มื้อคืนนี่ ปลาดุกซุมมันเข้ามาอยู่วังน้ำเข้ามาว่าหั่นน่ะ อ๋อ ปลาดุกนาตัวนี้พี่น้อง มีตัวเหลืองๆ พี่น้อง เอา เจ้าเฮ็ดจั่งใด๋จะค่อยปลดได้อ้วน
เด้
ตัดเบ็ดข่อย
ตัดจั่งใด๋ ใส่ถุงมือ
โอ้ ใส่ถุงมือ ยามสองรอบพี่น้อง เบ็ดได้เปะจักตัว ทั้งเบิดจักตัว หก เจ็ด แปด เก้า กับปลานิล โอ้ ปลดจั่งใด โอ้ มึงวิธีแม่ใหญ่เภาปลดปลาพี่น้อง โอ้ ลาวใส่ถุง โอ้ เฮ็ดจั่งซี้
เด้
อ้าว อ้าว แม่ใหญ่นี่สร้างเข้าใจเฮ็ดไว้บาด
ย่านคือกันเนาะ
โอ้ ลาวว่าลาว โอ้ เอากำ นี่แน่ นี่แน่ มิดอิงติ่ง เก่งเด้อพี่น้อง
เห็นแม่ค้ามันเฮ็ดเนาะ ใช่ละ
ปลาขึ้นมาตาบ่เห็นหุง ปลดปลาก็เก่ง ได้แปดตัวปลาดุก เอารินน้ำออกให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอารินน้ำออกให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู รินน้ำออก <laughs> รินออกให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆ ดู เป็นได <laughs> ปลาดุกล้วนๆ พี่น้อง <laughs> ปลาดุกแม่ใหญ่เภาแม่ <laughs> โอ้ สำคัญเด้แม่ใหญ่นี่แม่ บุ๋ย เอามากินบ้านเฮาก็ได้ เอามากินบ้านเฮา
กินบ้านเจ้าปาก
เอาไปลาบ โอ้ ปลาดุกนามันเข้ามา วังน้ำมันล้นเข้ามา วังหันพี่น้อง วังอัน โอ้ย จานใต้บ้านเนี่ย
ปล่อยหลายคือตาย
เด้ แม่น มันซุ่มตัวน้อยๆ มันน่ะ
แม่น บ่อยากมาปล่อยหลายคือหยังนี่
อีพ่ออีแม่มันปลาดุกนาเด้พี่น้อง บ่แม่นปลาดุกอันแนวอื่นนะครับ เป็นปลาดุกนานะครับพี่น้อง เอ้า ซั่นน่ะ คลิปนี้ส่ำนี้นะครับ แม่ใหญ่เภาลอยใส่เบ็ดก็หมานอยู่คือกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โชคหมานร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ